ตาเหลียกมันๆ โอ้ เกือบออกจากข้างกะละมัง เกือบแล้ว เออ นั่นนั่งจั่งซั่นตั๊ว
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
สรุปจะนอนหรือจะเล่นจ๊ะ นอนลง นอนลง นอนดีๆ เออ นั่นละ หัวไก่พี่อันไดโนเสาร์ เบิ่ง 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 ปากคาบพี่เต่า <laughs> อุ๊ย เอาลิ้นเลียพี่เต่า จุกจุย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  มาเด้อกวนกุ๊กกิ๊ก <laughs> ไอ้หยังคือนอนสะดุ้งอะ หึ คือนอนสะดุ้งอะลูก หึ มาเด้อกวนกุ๊กกิ๊ก เด็กน้อยนอนสะดุ้ง เออ พาดไว้ เออ นั่นละ เออ พาดไว้ พาดไว้ เอา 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 จั่งใดแน่ จั่งใดแน่ จั่งใด จั่งใดแท้ โอ้ย อย่า สะดุ้งดีแท้ หือ ง่วงบ่นี่ อย่าว่าจะดูดเขาพี่ไดโนเสาร์เด้ นอนลงลูก นอนลง เร็ว หลับลง หลับลง ตาหม่อยๆ เรา โอ้ เอาแฮง มื้อแลงฝนใหญ่มาแท้ ฮ้อนแฮง หนูง่วง แต่หนูยังไม่นอน จะไปไหน หือ สิเอาพี่ไดโนเสาร์ไปไส คาบขาพี่ไดโนเสาร์เลยว่ะ ไปแล้ว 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 ไปไสลูก สิไปไส โย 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 เออ โชว์คักๆ สิ เออ เออ เต็มจอ เต็มจอ อุ๊ย ท่านอนแม่คอหักคอเขียนอยู่แท้ เป็นตาฮักปานนี้ ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ เฮ้ย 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 ตามกล้องแม่ โอ้ย ว่าสิถิ่มโตก็ถิ่มโตลง บ่ได้อิหยัง ย้านเจ้าของเจ็บพอหน่อย ตุ่มลง ตึช โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พูดอะหูหน่อยวีแวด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  ฮ่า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 ใส่เกียร์ถอยมาหยังฮะ เดินหน้าเดินหน้าใส่เกียร์เดินหน้า โอ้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  โอ้เนาะ เด็กหน่อยเอ้ย เด็กหน่อยจอมกวนเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อาดลาดแล้วพุ่น เอาไปแม่เล่นน้ำบ่ เอามาพี่เอามาพี่แม่บ่ฮู้เล่นดอกเอามา สัมผัสเบิ่งน้ำมันไหลไป
ไปเลย
น้ำมันเยอะหรือยัง พุ่น หืม
เอามาเนี่ย มันก็จอบลงน้ำเออเอา
หัวจักเป่าอีก
เอา เอา
เว้ย ถอยตั้งหลัก พูดอ่ะพูดอ่ะ พูด
เอาดีๆ เอาขาหลังเขาน้ำตัว เอาไปไหน
เล่นน้ำยามใดบ่เคยเอาขาหลังเข้านำจักเทื่อ
อ่างหน่อย
อ่างมันหน่อยติ เย็นบ่ เย็นสบายดีบ่ ข้างไว้เฮ็ดหยังขาหลังนั่นโอ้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 
ขาหลังเข้ามา
ขาข้างหนึ่งบ่เอาเข้ามาให้เบิด มุดน้ำดีดีหน่อยๆ พูด มุดน้ำตาม อีกข้างหนึ่งเอาเข้ามาทำไมขาแม่
ขาเข้ามา เออ เอาขาเข้ามา มันมาสุด
คนก็คือบ่ยาวปานใด เออ เอาหาลายเบิ้งเอาเออ
หมุนหามั้ง
ไหนหมุนหาลายเบิ้ง เออ เย็นสบาย พูดอ่ะ เยี่ย หนูจะกวนน้ำอีก เตะน้ำเป็นคือพี่ตุ๊ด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 
หงายหลัง มาพี่
ตาเหลียกมัน
โอ้
อ๋อเกือบออกจากข้างกะละมังเกือบแล้วเออนั่นนั่งยังสั่นตัวนั่น เออนั่นละ
กินบ่ได้
เกือบลุ่นเกือบออก จากอ่าง
กินบ่ได้ถึงกับ
หึ หึ ห่วยห่วยห่วยเพื่อจังสั่น นี่เด้อกว่าเอ้ย กำลังเล่นมวนๆนะ อย่านะ เนี่ย โอ้ยการเป่าน้ำอีกบุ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  อาบสปาจ้า ละละเตะน้ำใส่พี่กว่า
หงายหลังเลย
เออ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 
เออ
ไอ้ภาพกีฬามันๆซะเนาะ เต็มอ่างแล้ว น้ำ โย่ นี่นี่ อ้ยาหูกลางแล้วไอ้ เออ มีเด็กน้อยลงกะละมังเล่นน้ำน่ารักเลย <laughs> หาลายสิตีลังกาได้นี่หาลายสิตีลังกาได้นี่ อืม อืมอืม อืม พ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว เตโช อาบน้ำเย็นสบายแล้วมาปะแป้งสิคะ ทาโลชั่นแล้วก็จะนอนจ้า เฮีย พูด ทาข้างนั้นนำติล่ะ ทาข้างนั้นนำ เป่าใส่พี่โอ๊ตคืนเลย
อุ้ยเป่าขี้ดินออกใส่ปากเลย
<laughs> อ้าปากเลยพี่โอ๊ตสิเป่าให้
เปิด
เป่าใส่พี่โอ๊ตนั่นล่ะ <laughs> โอ้ย ลอยมาเล่นน้ำ ล้างโตแล้วๆ ทาแป้งแล้วๆ ลอยมาลงน้ำอีกแล้วพี่น้อง พุ้น พุ้น ม่วนเขาละ น่ะ น่ะ โอ้ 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 เดียหลัง เออ เย็นไหมคะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะ แม่แม่ บ๊ายบายค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพี่ปีด้วยนะคะ ช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่ Channel จ้า